นี่ยายริสา วันเนี้ยนะ ฉันน่ะจะต้องพิชิตใจพี่กัปตันให้ได้เลย คอยดูแล้วกันนะ จ้ายายเฟิร์ส ฉันก็จะคอยดูเธอเหมือนกัน ว่าเธออะจะเอาใจพี่กัปตันได้อย่างที่พูดหรือเปล่า ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ The Sims freeplay ค่ะ วันนี้นะคะ เราเนี่ยก็อยู่กันในซีรีส์ของนิชาเช่นเคยเป็น EP ที่ 12 แล้วนะคะ วันนี้เนี่ยพลอยก็ขอลง EP 12 เอาไว้ก่อนเนาะ แบบว่าเผื่อแบบพลอยไม่มีเวลามาลงคลิปอะไรอย่างเงี้ยให้ดูเนาะ ก็เลยลงไว้เยอะๆก่อนนะคะ ช่วงที่ยังสามารถอัดได้อะไรอย่างเงี้ย อาจจะไม่ได้มีเวลาอะไรอย่างงี้แล้วเนาะ โอเค เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะให้เฟิร์สนะคะ มาปั่นป่วนหัวใจนะคะของ กัปตันแล้วก็นิชานั่นเองนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้เฟิร์สนะคะมาทักทายกัปตันกันก่อนดีกว่า คือตอนนี้พลอยก็ให้ทุกคนโตแล้วใช่ไหม สวัสดีเฟิร์ส มีอะไรหรือเปล่า สวัสดีค่ะพี่กัปตัน พอดีว่าเฟิร์สอะ อยากมาหาพี่กัปตันนะคะ พอดีวันนี้พี่ไม่ว่างน่ะ ต้องออกไปข้างนอก หรอคะ คือแต่ว่า เอาล่ะ พี่ไม่ว่างจริง พี่มีธุระต้องไปทำอ่ะ งั้นพี่ขอตัวก่อนนะ พี่กัปตันคะ เดี๋ยวสิคะ แกว่าพี่กัปตันน่ะเขารีบจะไปไหนของเขานะ แล้วฉันจะอยู่ <laughs> ฉันก็อยู่กับแก แล้วฉันจะรู้ไหมเนี่ย เอาล่ะ วันนี้นะ ฉันจะต้องรู้ให้ได้ ว่าที่พี่กัปตันชอบออกไปข้างนอกบ่อยๆอ่ะ เขาชอบไปไหน แล้ววันเนี้ยธุระของเขาอ่ะคืออะไร อย่าบอกนะ ว่าวันเนี้ย แกอ่ะสะกดรอยตามเขา ก็ใช่น่ะสิ ฉันจะสะกดรอยตามพี่กัปตัน แกจะต้องไปกับฉันด้วย อีกแล้วเหรอเนี่ย งั้นก็ได้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะให้กัปตันนะคะไปที่บ้านของนิชา เพื่อที่ วันนี้เนี่ยกัปตันจะชวนนิชานะคะไปทานข้าวด้วยกันเนาะ ก็เดี๋ยวจะให้เฟิร์สนะคะตามไป แล้วก็วันนี้เนี่ยกัปตันแล้วก็นิชาเนี่ยจะทะเลาะกันหรือเปล่า หรือว่า เฟิร์สเนี่ย จะขัดขวางหัวใจความรักของสองคนนี้สำเร็จหรือเปล่านะคะ เดี๋ยว เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าตอนนี้เนี่ยนิชาทำอะไรอยู่นะคะ โอ้โห ตอนนี้นะคะนิชากำลังให้อาหารเป็ดน้อยกับ แล้วก็มารีเพิ่งจะปลูกแครอทเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะ ให้ เขาอยู่แถวๆนี้แหละ เนาะ ก็เดี๋ยวเรียก กัปตันมานะคะ เอ้า เราจะอ้อมไปไหนแล้วเนี่ย โอเค อ้อมมาทางนี้ก็มา สวัสดีครับพี่มะลิ สวัสดีจ้า นิชาอยู่ไหนนะ อยู่นี่นี่เอง เดี๋ยวเรานะคะจะทำให้ นิชาตกใจกันดีกว่า โอเค มา นี่แน่ คุณทำอะไรของคุณเนี่ย ตลกชะมัดเลย ว่าแต่ วันนี้คุณมาหาฉันมีอะไรหรือเปล่า คุณลืมไปแล้วหรอ ว่าวันนี้ ผมอะนัดคุณไปกินข้าวนะ ใช่ ฉันลืมไปเลย ว่าแต่ว่าเราจะไปกินกันที่ไหนดีอะ แล้วแต่คุณเลย วันนี้ผมให้โอกาสคุณเลือกร้านอาหาร นี่พี่กัปตันมาที่นี่นี่เองเหรอ ส่วนบ้าบออะไรก็ไม่รู้ ดูกระจอกงอกง่อย ฮะ ฉันจะเข้าไป นั่นใครกันนะ ได้เลยค่ะ ว่าแต่ สวัสดีค่ะ นี่ใครกันคะ เฟิร์ส คุณมาที่นี่ได้ยังไงอะ อ้าว ก็เฟิร์สมากับคุณไงล่ะคะที่รัก เอ๊ะ ที่รักกันเหรอ นี่มันอะไรกันคะ จะงงอะไรล่ะคะ ก็พี่กัปตันกับฉันน่ะ เขาเป็นคู่หมั้นกัน ฉันมากับเขา ก็คงไม่แปลกหรอกนะคะ โหย ผิดใจกันแล้ว คือ พ่อกับแม่ของฉันนะคะ กับพ่อกับแม่พี่กัปตันน่ะ มั่นเราไว้ตั้งแต่เรายังเด็กนะคะ พอดีว่าเดือนหน้า เราก็มั่นกันแล้วอะค่ะ จริงเหรอ ใช่ ฉันชื่อเฟิร์สนะ ไม่ใช่อย่างที่เธอได้ยินนะ นิชา นี่เธอสนุกมากหรือไงอะเฟิร์ส ทำไมต้องมาปั่นหัวพวกเราด้วย แหมพี่กัปตันคะ เราอะจะแต่งงานกันอยู่แล้วนะคะ จะมาทำอะไรแบบนี้ทำไมล่ะ พูดไปก็บอกเด็กนี่ไปเถอะนะคะ ว่าเราอะรักกันมากขนาดไหน เดี๋ยวนะ กัปตัน นี่คุณมีคู่หมั้นอยู่แล้วอะแล้วทำไมคุณถึงไม่บอกฉัน เปล่านะ เธอไม่ใช่คู่หมั้นผม และผมก็ไม่ได้รักเธอด้วย ผมรักคุณนะนิชา ฮ่า ถ้าเราเป็นแฟนกัน แต่ยังปิดบังกันแบบเนี้ย เราก็เลิกกันเถอะนะ เดี๋ยวสิ คุณฟังผมก่อน จะให้ฉันฟังอะไรอีก คุณโกหกฉัน ฉันอุตส่าห์ไว้ใจคุณ คบกับคุณ แต่คุณกลับมาทำแบบเนี้ยกับฉันอะนะ ฉันรับไม่ได้หรอกค่ะ คุณกลับไปทำหน้าที่สามีที่ดีเถอะนะ ไหนๆคุณก็จะแต่งงานอยู่แล้วอะ แล้วก็จบความสัมพันธ์เพียงเท่านี้เถอะนะคะ แหม พี่กัปตันคะ เรื่องมันบานปลายมาขนาดเนี้ยนะคะ ปล่อยเขาไปเถอะค่ะ ถือว่าสงสารนะคะ แต่เฟิร์ส ผมไม่ได้เป็นอะไรกับคุณ พี่กัปตัน ลืมไปแล้วเหรอคะว่าเราเป็นคู่หมั้นกันนะ พอที ฉันจะไม่ทนแล้ว ฉันเกลียดคุณ ฮึสมน้ำหน้า ผู้หญิงคนนี้น่ะหรอ ที่พี่กัปตันรักนักรักหนา สุดท้ายฉันก็ทำให้มันได้ตีกันเอง เราเลิกกันเถอะนะ เฮ้ย ไปดีกว่า <laughs> ทำไมนะ ทำไมกัปตันจะต้องหลอกฉันด้วยอ่ะ ฉันไม่เข้าใจ <laughs> เป็นอะไรไปอ่ะนิชา ร้องไห้ทำไม ใครทำ เปล่าค่ะ หนูขออยู่คนเดียวเงียบๆนะคะพี่มะลิ นี่ นิชา ฟังพี่นะ นิชา จะไม่บอกพี่ก็ได้ ว่านิชาเป็นอะไร แต่พี่ขออย่างละ อย่าเก็บมันไว้คนเดียวนะ พี่เป็นห่วง พี่ไปละ แล้วก็ อย่าลืมไปทานข้าวเย็นด้วยล่ะ ค่ะ เดี๋ยวหนูจะตามไปนะคะ โหย นิชาน่าสงสารนะทุกคน โถเฟิร์สนี่แบบร้ายมากนะคะ ร้ายมากๆ เดี๋ยวเราไปทำอาหารเย็นไว้ให้นิชาก่อนดีกว่า น้องกำลังเหนื่อยๆ โอเค มา เดี๋ยวเราเรียกไปกินเลย โอเค หยุดร้องไห้ แล้วก็มากินนะคะ เดี๋ยวจะเศร้าซะก่อน เฮ้ย น้องฉันอกหักอีกแล้วล่ะสิ แต่ฉันว่ากัปตันไม่ใช่คนแบบนั้นนะ เท่าที่ฉันรู้จัก กัปตันก็นิสัยดี ไม่เห็นจะมีอะไรที่เชิงชู้สาวเลย แต่ทำไมนิชาถึงร้องไห้ล่ะ เลิกกันแล้วเหรอ หรืออะไร ฉันละสงสารน้องจริงๆเลย นิชามาแล้วค่ะ โอเค มาแล้วค่ะ พี่มะลิ เออ นิชา แล้วสรุปนิชาเป็นอะไร ไม่มีอะไรหรอกค่ะ หนูมีเรื่องนิดหน่อยน่ะ เรื่องของกัปตันใช่หรือเปล่า ไม่เป็นไรนะ ไม่อยากบอกพี่ก็ไม่เป็นไร แต่พี่อยากจะบอกว่า ถ้านิชาจะร้องไห้เพราะกัปตันน่ะ ก็ร้องออกมาเลย ร้องออกมาให้หมด จะได้ไม่ต้องร้องไห้ให้กับกัปตันอีก พี่มะลิรู้ได้ยังไงคะ ว่าหนูทะเลาะกับกัปตัน พี่ดูออกนะ พี่มีแฟนมาก่อน แต่ไม่เป็นไร ว่าแต่เป็นอะไรกัน ถึงได้ร้องไห้ คือวันเนี้ยกัปตันเขาชวนหนูไปกินข้าวค่ะ แล้วเรายืนคุยกันอยู่ดีๆ ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งโผล่มา เขาชื่อเฟิร์ส เขาบอกว่าเขาเป็นคู่หมั้นของกัปตันนะคะ ฮะ ว่ายังไงนะ คู่หมั้นของกัปตันงั้นเหรอ ค่ะ หนูก็ไม่รู้นะคะว่าจริงหรือเปล่า กัปตันไม่เห็นจะบอกหนูเรื่องนี้เลย พี่ว่านะ คงจะไม่ใช่มั้ง เพราะที่เรารู้จักกัปตันน่ะ เขาดูจริงใจกับน้องมากนะ พี่มะลิว่างั้นเหรอคะ ใช่ พี่ว่ากัปตันน่ะ เขาดีออก ค่ะ ลองคุยกันดีๆนะ พี่ว่ามันอาจจะไม่ใช่อย่างที่เราคิดก็ได้ ขอบคุณนะคะพี่มะลิ แต่ยังไง ช่วงนี้นิชาก็อยากจะอยู่คนเดียวมากกว่า โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอจบลงไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวจะดราม่ากันไปมากกว่านี้นะคะ เพราะว่าแค่นี้เราก็ดราม่ามากพอแล้ว แล้วก็เสียงพลอย <laughs> ไม่ไหวแล้วเนาะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พลอยด้วยนะคะ เรื่องราวของนิชากับกัปตันเนี่ยจะลงเอยกันยังไง จะต้องเลิกกันจริงๆหรือเปล่า ไว้ติดตามกันใน part หน้าแล้วกันนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย